เพจเวียดนามได้พูดถึงวอลเลย์บอลหญิงไว้ดังนี้ วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก หากพวกเขาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก FIVB ครั้งที่ ยี่สิบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสที่วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะคว้าตำแหน่งในทัวร์นาเมนต์นี้ค่อนข้างสูง ผลการแข่งขันรอคำตอบจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก FIVBA ในปี สองพันยี่สิบสอง FIVB Volleyball Women Championship การแข่งขันที่ถือว่าเหมือนกับฟุตบอลโลก วอลเลย์บอลเกิดขึ้นครั้งแรกในสองประเทศคือเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ จากนั้นทัวร์นาเมนต์มีทีมเข้าร่วม ยี่สิบสี่ ทีม และ FIVB ได้สองตำแหน่งตรงจากสองประเทศเจ้าภาพร่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมสำรวจของสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก FIVBA นำโดยหลุยส์อเล็กซานเดอร์ ปอนเตส โรดริเกรส ผู้อำนวยการ FIVB ภูมิภาคเอเชียและโอเชียเนียมารากุยโดเบติ ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจวอลเลย์บอลโลก มีการประชุมการทำงานที่ประเทศไทย การประชุมเกิดขึ้นโดยมีประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลไทยเข้าร่วม สมพรใช้บางอย่างและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศนี้ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล ที่สำนักงาน เอ็ม ที เอส เพื่อหารือเกี่ยวกับโอกาสของพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในการแข่งขันเพื่อเป็นเจ้าภาพครั้งที่ ยี่สิบ FIVB เป็นที่ทราบกันดีว่า ประเทศไทยได้เชิญเวียดนาม ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียมาร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ พันธมิตรของสี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะแข่งขันกับจีน ฮ่องกง ในการแข่งขันครั้งนี้ ยังไม่ชัดเจนว่า พันธมิตรเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะชนะหรือไม่ แต่สิ่งที่แฟนๆสนใจในตอนนี้คือ FIVB จะมอบ สี่ อันดับในทัวร์นาเมนต์นี้ให้กับ สี่ ประเทศเจ้าภาพร่วมหรือไม่ ในการแข่งขันปีนี้ การแข่งขันได้ขยายออกไปเป็น สามสิบสอง ทีม และขณะนี้ได้ระบุประเทศที่เข้าร่วม สิบหก อันดับแรกแล้ว ทีมที่ได้ตั๋วได้แก่เซอร์เบีย ป้องกันแชมป์ ตุรกี เนเธอร์แลนด์ อิตาลี สาม อันดับแรกในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสาม บราซิล อาร์เจนตินา โคลอมเบีย สาม อันดับแรกในการแข่งขันชิงแชมป์อเมริกาใต้ สองพันยี่สิบสาม เคนยา อียิปต์ แคเมรูน สาม อันดับแรกในการแข่งขันชิงแชมป์แอฟริกา สาธารณรัฐโดมินิกัน สหรัฐอเมริกา แคนาดา สาม อันดับแรกในอเมริกาเหนือแชมป์ ไทย จีน ญี่ปุ่น สาม อันดับแรกชิงแชมป์เอเชีย ส่วนอีก สิบหก อันดับที่เหลือจะขึ้นอยู่กับอันดับวอลเลย์บอลโลกในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ดังนั้น นอกจากไทยที่การันตีได้เข้าร่วมแล้ว เวียดนาม อันดับ สามสิบเก้า ของโลก อินโดนีเซีย ห้าสิบเก้า และฟิลิปปินส์ หกสิบหก ยังต้องรอดูว่าคำตัดสินสุดท้ายของ FIVB จะเป็นอย่างไร ในสถานการณ์ที่ดีที่สุด ทั้งสามทีมจะได้รับตำแหน่งพิเศษสำหรับประเทศเจ้าบ้าน ตัวเลือกที่สองและตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ ทั้งสามทีมจะเล่นเพลย์ออฟกันเพื่อเลือกอีกหนึ่งทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศกับประเทศไทย หาก FIVB ยังคงเป็นไปตามสูตรทั้งสามทีมก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องดิ้นรนเพื่อชิงตั๋ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม โอกาสของทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามจะถูกประเมินสูงกว่าอีกสองทีมในภูมิภาคนี้ ความสามารถของเรายังด้อยกว่าประเทศไทยเท่านั้น โดยเห็นได้จากการคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันซีเกม สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งล่าสุด
ล้านคนเดียวมันตึงบอกเกี่ยวข้องไผ ล้านคนเดียวบอกเกี่ยวข้องไผผมมันลุดออกไปเหมือนเงินบาทไทยลอยล่องบ่ต้องงอจ้องงอหมวกงอหวี ประหยัดเงินดีบัดทางงอหวีงอหมวกไปในเกาะสะดวกบัดทางงอหมวกงอหวีอิอิประหยัดเงินดีบัดทางงอหวีงอหมวกไปในเกาะสะดวกบัดทาซุบหมวกกันนอกตำรวจตึงบัลล็อกนึกว่ากันนอกพิเศษ